สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการรับของฟรีทั้งหมด 4 ชิ้นนะครับ ใน map ที่มีชื่อว่า RIA 2023 Award Show นั่นเองนะครับนะหรือว่า Roblox Invasion Award Show ปี 2023 นะครับ ก็วิธีการรับของฟรีชิ้นแรกนะครับ จะเป็นหมวกนะ ซึ่งเราจะต้องเข้าไปใน map ก่อนนะครับ เมื่อเรากดเข้าไปใน map แล้วเนี่ย เราก็จะได้ตัวของฟรีมาทันทีเลยนะครับ ของฟรีชิ้นที่เหลือนะครับจะอยู่ใน map นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูของฟรีชิ้นที่ 2 กับ 3 นะครับว่ามันทำยังไงนะ จะบอกว่าไอ้ของฟรี 2 ชิ้นนี้นะครับวิธีการรับก็คือเหมือนกันเลยนะครับก็คืออย่างแรกให้เราเข้ามาด้านในก่อนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยให้ทุกคนนะครับเดินมาเรื่อยๆนะครับเราจะเจอเก้าอี้ที่นั่งมากมายแล้วก็หน้าจอนะครับนะซึ่งสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราจะต้องนั่งดูโชว์นะครับทั้งหมด 20 นาทีนะครับถึงจะได้ตัวผ้าคลุมมานะ ส่วนของฟรีที่เป็นตัวปฏิทินติดตรงคอนะครับวิธีการรับก็คือเราจะต้องดูโชว์ทั้งหมด 33 นาทีนั่นเองนะครับเราจะต้องเริ่มดูตั้งแต่ต้นเลยนะครับก็คือตั้งแต่มัน cooldown เสร็จนั่นแหละของฟรีชิ้นต่อมานะครับจะเป็นของฟรีชิ้นสุดท้ายนั่นเองนะครับก็คือตัวแท่งอะไรไม่รู้ที่ติดด้านหลังนั่นแหละสีเหลืองๆนะครับออกทองๆเนาะวิธีการรับก็คือเราจะต้องเล่น obby นะครับให้ผ่านนะถึงจะได้ตัวของฟรีชิ้นนี้นะครับส่วนทางที่เราจะไปเล่น obby นะครับให้ทุกคนเข้ามาด้านในก่อนเลยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยให้ทุกคนเข้ามาทางด้านซ้ายนะครับจะเจอตัวห้องให้เราเข้าไปอยู่ให้เราเข้าไปเลย เมื่อเราเข้าไปแล้วนะครับสิ่งที่เราต้องทำก็คือให้เราเล่น obby ไปจนจบนั่นแหละอย่างที่ผมบอกนะ เมื่อเราขึ้นมาด้านบนแล้วเนี่ยเราก็จะเจอของฟรีอยู่ตรงนี้นะครับให้เราเดินไปแตะเลยนะครับเรียบร้อยนะตอนนี้เราก็ได้ตัวของฟรีมาแล้วนะครับวิธีการรับก็มีเท่านี้แหละใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยอย่าลืมซื้อเสื้อเข้ากลุ่ม Discord กดติดตามแฟนเพจแล้วก็กดซื้อกางเกงด้วยสำหรับวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้ละครับสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ bye ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับ